สัตว์เพชฌฆาตฆ่าคนเยอะที่สุด ตามไปดูสุดยอดสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดที่เป็นเพชฌฆาต ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในแต่ละปี คุณคิดว่าคือสัตว์อะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ผมว่าทุกคนก็คิดเหมือนผมตอนแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉลามสิงโตหมาป่าอะไรพวกนี้ คุณจำไว้เลยนะครับ สถิติที่น่าสนใจหมาป่าหรือฉลาม สิงโตอะไรพวกนี้ฆ่าคนปีหนึ่งสิบคนต่อปีเท่านั้นเอง ที่สุดยอดเพชฌฆาตเป็นอะไรบ้าง เด็ดทุกอัน อันดับห้าก่อนนะครับ อันดับห้าหอยน้ำจืด เอ๊ะทำไมอ่ะ หอยจริงๆแล้วมีพยาธิใบไม้นะครับ แล้วตัวพยาธิใบไม้มันทำให้เกิดโรคที่ชื่อว่าซิสโตโซเมียซิส คนตายด้วยโรคนี้ปีละประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ อันดับสี่สุนัข หมาที่เราเลี้ยงนั่นแหละครับ ตายปีละ สองหมื่นห้าพัน คน ตายจากโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองนะครับ อันดับสาม งู อันนี้คงคุ้นกันหน่อยนะครับ งูกัดเราก็ตาย ตายจากพิษงูปีละ ห้าหมื่น คน อันดับสองนะครับ อันนี้ทุกคนคงคิดไม่ถึงแน่นอน นั่นก็คือ คน คนครับ คนเราฆ่ากันเองนะครับ ปีหนึ่งประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน คนนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ อันดับหนึ่งที่ทุกคนคิดไม่ถึงแน่นอน สัตว์ที่เป็นเพชฌฆาตฆ่าคนเยอะที่สุด คุณว่าเท่าไหร่ ปีหนึ่ง เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คนต่อ ปี
Oh my god.
จากสัตว์ประเภทนี้ นั่นก็คือ ยุงนั่นเองนะครับ มอสกิโต ยุงนะครับ เพราะเป็นพาหะของโรคระบาด เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เราไม่ต้องกลัวฉลามกลัวสิงโตกลัวหมาป่าอะไรมากมายนะครับ กลัวยุงดีกว่า เพราะมันน่ากลัวที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าดีมาก สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ